สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่ฟุตบอลคาราบาวครับในรอบ4กันก่อนนะครับเวลา 01:45 ครับท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับสเปอร์เนี่ยได้บายมาเล่นในรอบนี้เลยครับเพราะว่าคู่แข่งอย่างเลตันโอเรียนนี่ไปติดโควิดหลายรายครับทำให้สเปอร์ไม่ต้องลงเล่นไม่ต้องเหนื่อยนะครับมาเล่นในรอบนี้เลยครับสภาพทีมเนี่ยมูรินโญ่จะหมดสิทธิ์ใช้งานซนเฮงมินนะครับที่ไปเจ็บในเกมลีกล่าสุดเช่นเดียวกับแกเรตเบลตัวใหม่จะยังไม่พร้อมในคืนวันนี้นะครับก็น่าจะใช้ชุดเดียวกับที่เล่นในยูโรปาลีกครับผู้รักษาประตูน่าจะเปลี่ยนมาใช้โจฮาร์ตนะครับแล้วก็พวกที่เป็นตัวสำรองครับอย่างตองกีเอ็นดอมเบเล่มุซ่าซิโซโก้เรียกลาเมล่าสเฟนเบิร์กไวเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักที่ได้ลงแน่ๆในคืนวันนี้ครับฝั่งของเชลซีเนี่ยรอบที่แล้วเปิดบ้านถล่มบาร์นสลีย์มา 6-0 นะครับต้องเดาใจแฟรงค์แลมพาร์ดในการจัดทัพเหมือนกันนะครับ ผู้เล่นอย่างฟิกาโยโทโมริมีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับรอสบาร์คลีย์คัลลัมฮัตสันโอดอยนะครับแล้วก็หน้าเป้าทามิอับราฮัมโดยอาจจะมีคายฮาแวสแล้วก็อาจจะรวมไปถึงเมสันเมาส์นะครับที่ยังลงเล่นในคืนวันนี้เหมือนกับรอบก่อนหน้านี้ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันในฟุตบอลลีกนะครับปรากฏว่าเชลซีเอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ 2-1 แล้วก็เกมเยือนบุกชนะ 2-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยเขายกให้เชลซีเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับในการบุกมาเยือนครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมองว่าคือตอนนี้การไม่มีซนเฮืองมินเนี่ยน่าจะส่งผลกับสเปอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็มูรินโญ่อาจจะจัดตัวสำรองลงครับอย่างไรก็ตามครับเป็นบอลศักดิ์ศรีนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ผมมองว่าสเปอร์ก็ของมูรินโญ่น่าจะมาเคี่ยวเหมือนกันนะครับดูแล้วไม่แพ้ใน90นาทีนะครับเชียร์สเปอร์ซื้อ2มุมดีกว่าครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 02:00 ตรงครับไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบเพลย์ออฟนัดที่2นะครับดินาโมเคียฟจากยูเครนจะเปิดบ้านเจอเกนจากเบลเยียมเกมแรกเนี่ยเป็นดินาโมเคียฟที่บุกชนะมาก่อน 2-1 นะครับนั่นหมายความว่าคืนวันนี้ขอแค่ผลเสมอก็จะได้ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มแน่นอนนะครับล่าสุดดินาโมเคียฟนำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลลีกยูเครนครับมีตัวรุกอย่างวโลดิเมียร์เชเบเลฟบ็อกดานเลดเนฟหน้าเป้าเป็นวลาดิสลาฟชูปริอาก้าเหมือนเดิมฝั่งของเกน ไม่มีทางเลือกนะครับคืนวันนี้ต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับเราก็ค่อยไปวัดกันที่ ไปวัดกันที่กฎ away goal นะครับก็ล่าสุดลงเล่นในฟุตบอลลีกของเบลเยียมฟอร์มไม่ดีด้วยครับเล่นมา7เกมนี่แพ้ไปถึง5นัดนะครับตัวหลักมีโรมันยาเลมชุกทิมไคเดียนนะครับข้างหน้าเป็นเฮนเดอร์สันเนียงโบครับแน่นอนก่อนเกมดินาโมเคียฟถูกยกให้เหนือกว่านะครับ คือเกนฤดูกาลนี้ฟอร์มแย่มากนะครับยิ่งคืนวันนี้ต้องมาเปิดเกมบุกครับเจอดินาโมเคียฟที่เล่นสวนกลับได้ดีด้วยนะครับดังนั้นมีโอกาสโดนอีกครั้งหนึ่งสูงมากครับวัดใจดินาโมเคียฟครับมีโอกาสย้ำแค้นเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครับไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับเรอัลโซเซดัดจะเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียโซเซดัดเนี่ยมีอยู่5แต้มจากการชนะ1เสมอ2นะครับเกมล่าสุดบุกไปถล่มเอลเช่มา 3-0 ครับข้อดีคือการได้ดาวิดซินบานะครับจากแมนซิตี้นี่เข้ามาคุมจังหวะเกมให้นะครับแนวรุกมีคริสเตียนปอตูมิเกลยาซาบาวนะครับข้างหน้ามีวิลเลียนโคเซ่ฝั่งของบาเลนเซียเนี่ยมี4คะแนนครับจากการชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฮูเอสกามา1-1 เจฟเฟรกองดกเบียลีคังอินนะครับคู่หน้าเป็นกอนซาโลกุเอเดสกับมักซี่โกเมสนะครับฤดูกาลที่แล้วโซเซดัดเปิดบ้านถล่ม 3-0 ครับคือผมมองว่าโซเซดัดการได้ดาวิดซินบามานี่ทำให้เกมนี่เนียนกริบขึ้นเยอะเลยนะครับในขณะที่บาเลนเซียการเสียปาเรโคไปนี่ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับเป็นทีมที่ดูแย่กว่าฤดูกาลที่แล้วครับดังนั้นเชียร์ไปที่โซเซียดัดนะครับผมมองว่าคืนวันนี้จะเบียดชนะได้อย่างน้อย1ประตูครับสรุป3ทีมครับชอบไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ดินาโมเคียฟและเรอัลโซเซียดัดนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @7Mscore ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ